สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพัฒนาการของ Hunter สายพันธุ์ rottweiler กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและ Hunter ด้วยนะครับ และตอนนี้ Hunter มีสติ๊กเกอร์ไลน์ของตัวเองแล้วนะครับ สามารถติดตามที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ ขอบคุณครับ